สบายดี
สบายดีพี่น้อง สบายดีเช้าวันเสาร์ หลังจากเอางัวลงไปผูกไฮ่ผูกนาแล้ว กับมื้อนี้ก็สิพาน้องวีนัทขึ้นปากซองพี่น้องจ๋า ตื่นเช้ามาก็ได้รับข่าวดี ข่าวดีก็คือว่าแม่น้องวีนัทคลอดลูกแล้ว แล้วก็เลยสิพาน้องวีนัทขึ้นไปหาน้องพี่น้องเอ้ย ได้น้องสาวอีกแล้ว ดีใจปะ แพงอยู่บ้างน้องสาว เพิ่นอยากได้น้องสาว ได้น้องชายเพิ่นบ่อยากได้ เพิ่นว่า ย่านดื้อคือน้องนนท์ <laughs> แล้วก็สิพาเพิ่นขึ้นปากซองแล้วพี่น้องค่ะ หนทางกะ โอ้ย จักสิไปยิงแขวอยู่ไส ซองอ่าวลาน แต่ว่ามื้อนี้ฝนบ่ตกค่ะ เมื่อคืนนี่ตก ฮอดกลางคืนอยู่ แต่ว่าตอนเช้ามาฝนบ่ตก ทางก็อยากให้ทางสีมังๆ ในตอนนี้ก็ 9 โมง สิ 10 โมงแล้วแหละ ยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่ หญิงเจี๊ยบก็แชทมาว่าบ่ได้ไปไสบ่ว่า สิพาหลานขึ้นไปหาน้องนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิขึ้นไปเบิ่งหลานเลยจ้ะ ติดตามไปเบิ่งนำกันนะคะ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังอยู่โรงหมออยู่จ้ะ เดี๋ยวมาหาเพิ่นอยู่โรงหมอ ยังบ่ทันได้ออกจากโรงพยาบาลเลย ยังบ่ทันได้กลับไปอยู่ไฟซ้ำ ใช่แล้วพ่อดำ ใช้พ่อน่ะเห็นบ่ ไปย่างเข้าไปทางไหน โทรหาเพราะว่าขึ้นเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปอยู่ไฟอยู่เฮือนแล้ว ฮอดเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย นำลงไปโรงหมอเพราะว่า ขึ้นมาอยู่ไฟแล้ว สวัสดีค่ะ
สบายดี สบายดี
กินหยังแต่เช้าแต่เช้านะคะ
ตำบักหุ่ง
หืม สมาอ่อน
บ่ได้นอนเมื่อคืนนี่นั่น
ไปซอยทำคลอดบ่คะ
แม่น ทายาทใหม่ บ่ให้เว้า เป็นตาซังกระโดดทายาทใหม่ก็ได้
ไปเบิ่งซะก่อน
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
ใส่อยู่ทางใด
คำนั้น
สวัสดียาย
ตัวจะมาละแขน
เออ เป็นจังใด เออ ใส่แล้ว
บุญแล บุญแล เข้าไปทางบุญแล
คืออยู่หม่องมืดแท้ สวัสดีครับ
ครับ
<laughs> พระเอกว่าอยากเป็นพระเอกบ่ โอ้ย หม่องอยู่ไฟจะมานั่นแท้
เดี๋ยวว่า
เออ
อาบน้ำแค่คนบ่
ใช่แล้วไปไหม ไปเบิ่งน้องนะ
อาบน้ำแค่คน
อุ้มน้องเป็นใช่ปะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
โอ้ย มันคือบริท่าหยังดอก คือสิบ่เหม็นดอกเนาะ สวัสดีคุณพ่อ
<laughs>
มาหน่อยแม่พ่อดำมาเบิ่งน้องนี่เร็วๆ ใส่น้องน้อยนี่ จักโลจักขีด
3 โลขีดหนึ่ง
เออ เป็นจังใด ออกง่ายอยู่บ่
ง่ายอยู่
เจ็บบ่ได้เฮิง
โอ้ย ใช่แนว
ออกยาก ออกยากซ้ำหัวดำอยู่บ่ มาหน่อยแม่มาเบิ่งน้องนั่น
ใช่แนวพันคอน้องเจ้านั่น
โอ้ เนี่ยคือเป็นนั่นนั่น ใส่เปิดจังใดบาดนี่
เปิดนั่นแหละ สวนมันน่ะขึ้น
เนี่ย ในวันสิจื้อบ่ <laughs> เอ้า รามมาเปิดดูนี่
ดึงมาพี่ละ ดึงมาพี่ละ
หน้ามันแย่อยู่นี่ พักเอ้ย อีหัวดำน้อยได้นี่นะ
อันเดียวกันกับเอื้อย
เออ
ผมน่ะก็เดียวกัน
ผมน่ะบ่ ผมหลายๆ นะ
อ่ะ
โอ้ย ผมดกๆ
คือเพิ่นนอนหงายกูว่า
แต่ว่าเบิ่งในรูปจะคือบ้าปะนี่ นั่นก็หัวเปรมแล้วค่ะ นั่นนี่คือบ่ตะแคงไว้
หน่วยบอกว่าให้ตะแคง มาดำสิมัน
บ่แต่เก่าเสียนเองได้
ขี้ไห้คือเอื้อยอยู่ว่านี่นะ ฮะ เอื้อยนี่เกิดมานี่ไห้กะเล่นกะเล่น
ออกมาแล้วไห้ เอาจนไปซื้อนมมากินมิดจีรีบัดนี้เพิ่นได้กิน
นมแมวท่าน อ๋อ ก็ขึ้นมาแม่นบ่เนี่ย พอดำว่ายังอยู่ห้องหมออยู่วะ
11 โมงปลาย
เท่าไหร่
41
41 หัวเมือ
ไม่ อีนายหนาใหญ่
ตายขึ้นนี่
ขนาดนี้มันก็หนาใหญ่แล้ว มีแต่นอน อันนี้เอานอนตะแคง
ตะแคงนะ มันก็นอนลงหันแหละ
เอาฟาร์ม เอาไปใส่เฮ็ด
ซื้อหยังน้อง บ่พอดำ
ดอน
ฮะ
บอกว่าอีหยัง
สิซื้อหยัง
คือดำแล้วก็ดอน
ดำแล้วก็หัวดำแล้วก็หัวดอน มันคือหัวดำคือกันละเท้า
ดำแล้วก็ดอน
ออกมาเพราะว่ามันสิดำเลย
เออ เบิ่งเด้อ เบิ่งผมเด้อพี่น้องค่ะ ปุ้ย อันเดียวกระโลดกับเอื้อยนะ เอาผมมาหลายๆ
กระโตมันนะ เพื่อเบิ่งกระโตมันแน่ กระโตมันเกี่ยง
โตนะ เฮ็ดลุยอยู่กระโตนะ อุ้ย อุ้ย ไอ้ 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 ไอ้อยู่คนโลดเด้ย เขาแน่นี่นะ เบิ่งแน่น่ะ
ขาวนะ มันก็ขาวคือเอื้อยนั่งนั่น
อย่านางแดงก็ใส่บ่
ใส่
หัวดำสิอุ้มน้องเป็นอยู่บ่ หัวดำสิอุ้มน้องเป็นอยู่บ่นี่นะ
มืดมัดนะ
ใส่เป็นมัดเลยบ่
น้องน้อย น้องน้อย อ่ะ ให้น้องนอนเนาะ
แพงนะด้วย อันนั้นน้องแพง
อ่ะ ให้สาวอุ้ยมาเฮ็ด
แบบจับจูดเลยสร้างเอาไว้นะ
เดี๋ยวทบเอา ให้แม่เฒ่าอันนั้นเฮ็ดให้เร็วๆ
แปลงหัวหนองให้มันงาม
บ่อยหันบ่อยนี่
เฮาก็สิเตรียม
กินแล้วข้าวไป
ดังฟืนดังไฟ
กินแล้วข้าว
จักกินหยังก็กินก็สิหลอดให้พ่อดำก็ได้
เป็นอะไร ทายาทใหม่ งาม
ทายาทใหม่ก็มีแต่โตแม่
เป็นหมู่กับเอื้อย
เออ เอื้อยแฮงก็อยากได้น้องสาว
เหี่ยวบ่
ตะแคง ยับตะแคง
บ่ได้น้องแต่อีหลีท้องนี่ตีกูนี่ละ ปัญญาพวกนี้
บ่มีปัญญา
เออ บางอย่างมันจะพาชวนไปนอนอยู่วัน
ได้เป็นวันศุกร์ได้นี่เนาะ
เดียวกันกับเอื้อย
เอาพ่อดำกับวันศุกร์
แม่น
เรื่องนี้มันนอนจะแข้งเราไปจะตีก็ได้
มีแต่คนนั้นเกิดวันศุกร์
ศุกร์วันที่ 23 เนาะ 11 โมง
24
24
24 ยังบ่นอนเที่ยงคืน
อ่ะ มื้อวานนี่ 24 บ่แม่นบ่
มื้อนี้ 24 มื้อวานนี่ 24 มื้อนี้
เออ มื้อนี้
เออ ได้วันที่ 24 เนาะ
แม่น 24 เดือน 9
อันได้นั่น 23 นาฬิกา 41 นาที
จดไว้
ได้น้องแล้วหัวดำมันรู้จักความได้บัดนี้ได้
ปลุกหน้าปลุกตาเว้ย
เออ เอาน้องแล้ววะ
ไม่ยักคำขึ้นยักคำเลย
จังแฮมกับคำแฮมแฮมสามบอกวันนี้โทรมา
ไปได้ทางมาบอกเปิด
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันก็ไม่อยากจะพรรณนานะหนทางหัวดำอะหัวดำย่านหัวดำอยากลงย่าง
เป็นอะไรเพื่อนหัวดำ
นี่เด้ในมองอันที่เข้าบ้านอันโนนสมบูรณ์นี่นะบ่ได้มาทางบ้านใหม่มาทางบ้านนาคำจังได้กันหัวดำจากลงย่าง
ไปทางไงสิง่ายอยู่บอกสิลงไปส่งเครื่องอยู่บ้านน้องบัวอยู่นอน
ตายคือมีแต่เหวเถอะเฮ้ย
บ้านทางไงเลยนี่ได้ไปทางบ้านนั้น อันนี้ได้
บ้านใดบ้าน
ไปทางบ้านน้องยอนี่ได้
นอนน้องนาโคนี่นะ
จักแล้วเองบ่ได้ขึ้นมาคันลงทางนี้ขับเขาเข้าบ้านนาคูเขาว่ะคันเธอสิไปหนองบัวเธอเข้าบ้านนาคู
บ้านนาคูบอก
เออ ลงทางใหญ่นี่แล้วก็เข้าบ้านนาคูเพิ่นว่าเฮ้ยเมื่อยน้ำหนทางหาสิฮอดเจนแว่นเจนแว่น
ไม่ใช่หลังเดือนเนาะ
เพิ่งอยู่ฮอนได้ยิง
เฮ้ยบ่ได้มีหม่องหายใจเลยนี่นะ <laughs> ชมว่าอยู่ไฟอยู่กำมาลีเนาะ <laughs> เอาแบบแออัดเลย
เอออยู่นี่แหละ
เออ ทางออกบ่อันนี้นะมันจะออกได้บ่
ได้
นี่ก็จะเป็นเฮือนพ่อเฒ่าเพิ่นติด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 กันเลย พี่น้องเอ๋ยนี่สิเป็นเฮือนของแม่เฒ่าของอ้ายหลัง ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้ตาเฮือนเพิ่นอยู่ปักซองเป็นเลยพี่น้องเอ๋ยคุ้มบ้านนวลวิไลต่อไปก็เป็นมีแต่เฮือนญาติเพิ่นนั่นแหละแถวนี้เจสซี่ก็จะสิได้อวย จะกลับไปแวะหาเจลานอีกสักก่อนพี่น้องเอ๋ยนั่นอย่างอันเพิ่นหญ้าบ่นึกว่าใบเตยใช่ล่ะ
สบายดีพี่น้อง
จ้าอ้าวสีลงแล้วบาดนี้มาหาหลานกับพี่น้องเอ๋ยนอนละงองอยู่ นอนตะแคงแล้วนะ มาได้ยั่วเบิ่งอันนี้เด้อน้อยน้องหายกลางคืน ลูกมาอุ้มน้อง เอาน้องซอยแม่และบัดนี้เจ้าก็ได้ ได้น้องเลยอ่ะสบายดีนะแม่อีนายลิซ่าน้อยนี่ก็เร็วๆอ้าวลงก็เด้ออีหลาเด้ออีหลาอย่าหายอย่าแอวเด้อหัวกระดำดำถ้าได้อาบน้ำได้อพี่น้องเอ้ยผมกระดำปานเอื้อยโดกโดกผัวหัวดำเปื้อๆเลยโพดว่าผม ถ้าได้กินบ่
ซีอิ๊วนะ
อ๋อสิลงซะก่อนบาดนี้อ้าวสบายดี พี่น้องเอ๋ย
อยู่ดีมีแห้ง
ลงสะกอนบาดนี้อาคลิปนี้ก็สิจบไว้ซ้ำนี้ก็แล้วพี่น้องเอ๋ยเจซี่ก็สิได้กลับลงบ่ฮู้สิไปแวะเจร้านสะก่อนบาดนี้จะขับฝากมาเป็นกำลังใจให้น้องวีนัทและก็น้องหน่อยในเด้อพี่น้องเอ๋ยขอบคุณหลาย ๆจ้า ไปไหมหัวดำสบายดีเร็วๆ
สบายดี